ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำดอกกุหลาบสำหรับติดบอร์ดสวยๆแบบนี้นะคะ จะเริ่มทำจากดอกเล็กๆแบบนี้ก่อนนะคะ ใครที่ต้องการขนาดใหญ่ก็สามารถตัดกระดาษได้ ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือขนาดของกระดาษนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เท่ากับฝั่งละ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ดูนะคะ สิบเอ็ด เซนนะคะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษนะคะ ทั้งหมด หก แผ่นนะคะ ค่ะ กระดาษ หก แผ่นนะคะ ฝั่งละ สิบเอ็ด เซนนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ กาวสองหน้านะคะ ใช้กาวลาเท็กซ์ด้วย แล้วก็ใช้กาวสองหน้าด้วยก็ได้นะคะ กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำกระดาษมานะคะ และพับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่าแบบนี้ ค่ะ หลังจากที่เราพับได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เราก็ดูที่กึ่งกลางตรงนี้นะคะ ลากลงมา พับตรงกลางแบบนี้ค่ะ เบี่ยงไปนะคะ ฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วรีด อีกฝั่งหนึ่งนะคะ พับเข้ามา ให้มันชนกันนะคะ ให้มันพอดีนะคะ ฝั่งนี้จะไม่ให้เหลือนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้จะไม่ให้เหลือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกรรไกรมานะคะ ตัดนะคะ ให้เป็นรูปเหมือนรูปใบโพธิ์ค่ะ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วโค้งลงไป เหมือนใบโพธิ์สวยๆได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่ทำให้เป็นรูปใบโพธิ์แบบนี้แล้วนะคะ ก็คลี่ออกมาค่ะ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ในการม้วน ให้เป็นกลีบกุหลาบแบบนี้นะคะ ม้วนห่อเข้ามาข้างในนะคะ ทั้งสามกลีบทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสามด้านเลย ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับด้าน ทำเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นกลีบสลับคว่ำหงายคว่ำหงายแบบนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งหงาย ฝั่งหนึ่งคว่ำนะคะ ในกลีบเดียวกันเหมือนกันนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบหกกลีบนะคะ หลังจากที่เรานะคะ อ่า ม้วนกลีบนะคะ ทั้ง ทั้งห้ากลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ กลีบสุดท้ายคือกลีบที่หกนะคะ เราก็จะคลี่ออก จะม้วนไม่เหมือนเพื่อนนะคะ กลีบที่หก กลีบที่หกนะคะ ก็จะม้วน อ่า ก่อนอื่นก็ทำให้เขาอยู่ทรงปกติก่อนนะคะ เป็นแบบนี้ และม้วนเข้าข้างในอย่างเดียวค่ะ เข้าข้างในอย่างเดียวหมายถึงว่า ให้เข้าข้างในทั้งสองด้านเลยนะคะ ต่างจากกลีบอื่นนะคะ อ่า กลีบทั้งห้ากลีบก็จะประมาณว่า เข้าออกเข้าออกนะคะ จะเป็นแบบนี้ เข้าออก เข้าออก แต่กลีบสุดท้ายนะคะ คือกลีบที่หกนะคะ จะต้องม้วนเข้าอย่างเดียว แบบนี้นะคะ ทำทั้งสามกลีบเหมือนกันเลยนะคะ กลีบสุดท้ายก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องนำกลีบที่สองนะคะ มาติดกาวสองหน้า ติดกาวสองหน้าแบบนี้ไปเลยนะคะ หรือถ้าใช้ใครนะคะ ที่จะใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ ก็สามารถติดไปได้เลยนะคะ และนำกลีบสุดท้ายที่เราม้วนเข้าไปข้างในแบบนี้ อ่ะ ดูนะคะ ค่ะ มาประกอบค่ะ เป็นเกสรด้านในนะคะ โดยการนำม้วนเข้าแบบนี้นะคะ กล้องเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ม้วนเข้าหากัน แล้วก็ม้วนเข้าหากัน โอบเป็นเกสรด้านในแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ติดกาวไปได้เลย สามารถใช้ได้ทุกกาวทุกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาวที่แบบแห้งง่าย แห้งยากก็สามารถทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวติดกาวด้านในก่อนนะคะ นี่นะคะ จะติดกาวไปข้างในแบบนี้เลย เพื่อให้เขากอดกันเอาไว้เป็นเกสรแบบนี้เลยนะคะ อ่า อาจจะต้องมีการช่วยจากดินสอนิดนึงนะคะ เรานะคะสามารถนำดินสอหรือว่าปากกานะคะ มาใส่ในตรงกลางเพื่อที่จะกดก้านด้านล่างของเขาแบบนี้นะคะ ให้ลงไปเจอกับดอกไม้ แบบนี้เลยสลับกันนะคะ แล้วกดลงไปแรงๆ ให้ดอกไม้เขาติดกาว มันจะไม่ช้ำนะคะ กดลงไปตรงๆได้เลย ไม่ต้องกลัวนะ และวางไว้ก่อน เรามาประกอบชั้นที่ สาม สี่ ห้า ทำเหมือนเดิมนะคะ ติดกาวลงไป หรือถ้าใครนะคะที่กลัวว่ากาวเนี่ย จะจะจะเลอะข้างล่างก็สามารถมีฐานแบบนี้ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราตัดฐานก่อนก็ได้นะคะ โดยการนำกระดาษแข็งนะคะมาเพื่อเป็นฐานให้เขาได้เลย กลีบของเขาจะได้ไม่ตกลงไป ใครที่สามารถ ใครที่ต้องการให้มีฐานก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ต้องการให้มีฐานก็ไม่ต้องลองได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดลงไป และนำชั้นที่สองจากด้านล่างนะคะ มาวางสลับ เห็นไหมคะ สลับกลีบแบบนี้นะ ค่ะ กดลงไปเลย ค่ะ ติดกาวเหมือนเดิม ประกอบไปเรื่อยๆ ถ้าใครชอบความสวยงามนะคะ ก็สามารถใช้กรรไกรนะคะ ในการ ตัดได้นะคะ กาวสองหน้า แต่พอดีว่าแอด แอดขอแบบเอาเอาสะดวกแล้วกัน ติดสลับลงไปเหมือนเดิมค่ะ ก้านของเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นดอกแล้ว นะคะ ติดกาวสองหน้าลงไป และ ชั้นที่สี่ค่ะ สลับเหมือนเดิม เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นมาเป็นดอกให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ จากชั้นนี้นะคะ เราจะเอาเกสรนะคะ ฝั่งข้างในของเราที่เราจับไว้เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ ถ้าปล่อยลงมันก็คือตกแบบนี้นะคะ อ่า แต่พอเราจับขึ้นมาปุ๊บ มันจะเข้าหากันอัตโนมัติเลย เป็นเกสรดอกกุหลาบได้เลย นะคะ มาติดกาวที่ตรงก้นเขาเลยค่ะ ติดกาวไปที่ก้นเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ปากกาในการกดเข้าไปเพื่อจะไม่ให้ดอกไม้ของเราช้ำ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้ปากกาดินสออะไรก็ได้ที่ที่เป็น รูปทรงยาวๆแบบนี้นะคะ ดูด้วยนะคะว่ากลีบเขาจะสลับกันไหมนะคะ ดึงมา ให้กลีบเขาสลับกันจะได้มีความสวยงาม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วสามารถนะคะนำไปประกอบเป็นบอร์ดได้เลย กล้องโฟกัสไหมอ่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้สีฟ้า อันนี้สีชมพูนะคะ กล้องแอดอาจจะไม่สวยเนาะนะคะ ก็สามารถนำมาประกอบใช้กับใบปกติที่เราทำได้เลยนะคะ ก่อนใช้ก็คลี่ออกมา แล้วก็จะเป็นใบสวยๆแบบนี้ นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ไม่โฟกัสเท่าไหร่ อันนี้คือสีชมพูและสีฟ้า อันนี้ดอกก็จะใหญ่ต่างกันนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นกลีบ สิบเอ็ด เซนนะคะ อันนี้จะเป็นกลีบ ยี่สิบสอง เซนนะคะ ก็จะต่างกัน เราต้องการดอกใหญ่ขนาดไหนนะคะ เราสามารถขยับกระดาษได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็สามารถเอามาประกอบดอกพร้อมทำดอกตูมหรือว่าใบใส่นะคะ ก็จะสวยแบบที่เห็นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ